สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 8 สิงหาคมปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นต่อจากวานนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 32.323 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วนภาพรวมทองคำสปอตเคลื่อนไหวผันผวนหลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเดือนเหนือบริเวณ 3,400 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาสูงกว่าคาดการณ์จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางความกังวลต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดนอกจากนี้นะคะทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความวิตกกังวลมาตรการภาษีศุลกากรของสหรัฐต่อประเทศคู่ค้าที่เริ่มมีผลบังคับใช้โดยประเทศคู่ค้าจะถูกเรียกเก็บภาษีในอัตรา 10-50% ส่งผลให้อัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐสูงที่สุดในรอบศตวรรษหลังจากนั้นทองคำเผชิญแรงขายทันทีที่มีข่าวยืนยันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียจะพบกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งจะเป็นการประชุมครั้งแรกระหว่างผู้นำทั้งสองนับตั้งแต่ปี 2021 กระตุ้นความหวังว่าสงครามรัสเซียยูเครนอาจใกล้สิ้นสุดลงโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 3,395.590 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 98.050 จุดด้านกองทุน SPD ซื้อทองเพิ่ม 6.3 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 959.09 ตันสำหรับวันนี้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,386 ดอลลาร์ 3,373 ดอลลาร์ 3,363 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,358 ดอลลาร์ 3,344 ดอลลาร์และ 3,333 ดอลลาร์ตามลำดับ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,398 ดอลลาร์ 3,405 ดอลลาร์ 3,413 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 3,421 ดอลลาร์ 3,431 ดอลลาร์ และ 3,438 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 8 สิงหาคมปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำ4ครั้ง ราคาครั้งที่ 4 ปรับลดลงมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ